นะครับระบบ โซลาร์เซลล์ ขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์
ใช้ติงหลิงเลย
นี่จะเป็น แผงโซล่า สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบแผง นี่เป็นถังคอสล สองหมื่นลิตร ตัวนี้พิกัดบ้านดงตอกแป้น อำเภอเซกานะครับ
กูกระเบียดนี่มึงเนี่ย
ตอนนี้แดดก็ น้อยนะครับ ฟ้าครึ้ม ก็ถือว่า ไหลใช้ได้อยู่ สามสองสี่ แดดบอยนั่นปานไหนเนาะ
มีเหรียญเลย
ฟ้าครึ้มฟ้าปิดขนาด